รู้จักวะ เอ้า
กินกี่เวลาคะกินแค่ตอน ก่อนนอนค่ะหรือว่าใครที่ถ้าสมมติท้องอืดตอนไหนก็กินได้เลยแต่มันจะทำงาน 6-8 ชั่วโมงหลังจากกิน6 ชั่วโมง
ก็บอกคนไหน
มาเอา
หนูไม่ได้คน
คนไปหนึ่ง
เมลอนคนแล้ว
ว่ากันกินหมดแล้ว
เอาไม่ได้ตั้งโชว์เลย
มันสิขี่ปะนี่
มันแห้งแล้วเทลงแล้วไม่ได้คนไง
กินชงใส่น้ำเย็นอร่อยมากเลยนะ
ใช่ชื่นใจมาก
คือสามารถกินได้ แต่ว่าแนะนำว่ากินตอนกลางคืนแล้วตื่นเช้ามาถ่ายดีที่สุดค่ะเพราะว่ามันจะเป็นเวลา ดีเวลาที่ถ่ายง่ายเวลาที่ถ่ายโล่งถ่ายสบายท้องนะคะแต่ว่าแนะนำก็คือใครที่ กินชาบูหมูกระทะมาตอนไหนสมมุติว่ากินตอน 1 ทุ่ม 2 ทุ่มก็กินตามได้เลย ดีใจไหมดีใจค่ะสั่งแล้วนะได้425 บาทพี่ขาใครได้425 บาทคือคุ้มมาก1กล่องมี5ซองนะคะ
ถ่ายตอนเช้าดีสุด
1กล่องมี5ซอง425 บาทได้ไปทั้งหมด15ซองเลยค่ะกินได้ครึ่งเดือนนะคะคุ้มมากคือวันนี้ TikTok แจกคูปองส่วนลดกดให้ทันกดคูปองส่วนลดให้ทันนะคะพี่ๆสั่งแล้วได้270เห็นไหมได้เยอะกันมากๆได้คูปองกันเยอะมากวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้นาทีทองนะคะ TikTok แจกคูปองส่วนลดรีบกดคูปองส่วนลดกันให้ได้เพราะมันก็ไม่ได้ให้บ่อย
มีจำกัดด้วย
ใช่เซรั่มกันแดดเอย่าอายุเท่าไหร่ใช้ได้ใช้ได้ตั้งแต่12 ปีขึ้นไปเลยค่ะเพราะว่าตัวเนี้ย เซรั่มเนี่ยทุกคนเป็นออร์แกนิกมากๆออร์แกนิกมากนะคะตัวนี้คือแก้สิว เด้อ แล้วก็ช่วยในเรื่องแบบฝ้าช่วยไม่ใช่ฝ้า
สิว
ช่วยในเรื่องสิวแล้วก็หน้าใสแล้วก็รอยดำแรงจากสิวดีมากนะคะแล้วก็ผลิตออร์แกนิกไม่ใส่น้ำหอมคนแพ้ง่ายใช้ได้
กันแดดก็ใช้ดี
ใช่
หน้าไม่หยาด้วยใช้กันแดด
อาโล มาวันไหน เจอกันวันที่8ค่ะวันที่8เจอกัน วันที่8หนูจะไป อุดรนะทุกคนนะ พรุ่งนี้ต้องจัดกระเป๋าเยอะมากเลยนะแป้งกูต้องจัดกระเป๋ากูต้องนับวันเลยนะเนี่ย
ชีวิต ติดเดินทาง แม่
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้วเรา
เอากันแดดเอย่าไปใช้ดีกว่าหน้ามันเงาดี อยู่บ้านหมดแล้ว
ย่าร้องเพลงเพราะมากขอเพลงนั้นสดๆหน่อยสิ
บอก
เอา <laughs> ก็บอไว้โพด
ว่าแม่นดอกอันต้องอัน ปล่อยนางไปนางก็สิร้องขึ้นมาเอง กูละหัวพอ
บอดมันสิเป็นนะจังซี่ล่ะทุกคนนะ
ทุกคนถ้าสมมติใครไปวัดไปวาน่ะเอาเพลงหนูไปเล่น TikTok เป็นแผ่นเสียงเล่นแผ่นเสียงเพลงหนูด้วยนะคะว่าหนูตั้งใจอยากให้เพลงเนี่ยไปอยู่ในตามวัดตามวาตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เนาะใครไปวัดไปวาก็ใช้แผ่นเสียงเราได้นะเธอ
ไอติมได้ไอติมพ่อพี่กุ๊กไก่ให้ไอติม
ขอบคุณไอติมจากพี่กุ๊กไก่ค่ะ
ไอติม
สวัสดีมาอุดรมาเซ็นทรัลหรือเปล่าคะไม่ได้ไปค่ะ
ไอติม
นางแย่บอกว่าไอติมอร่อยง่ำง่ำ
เฮ็ดเบิ่งดู
ไม่รู้จักอ่ะกูไม่เคยเปิดเจอเลยกูก็งงทำไมเปิดเจอ
ไม่ NPC ก็เหมือนประมาณว่าแบบไอ้นั่นแหละทำแบบเหมือนในเกมในแบบอนิเมะอะไรสักอย่างตามเกมไง
ได้ของขวัญ
หรอ
อืม
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เอาเปิดให้
พี่นึกว่าอาโล่มาเห็นคลิปเหมือนอยู่บนเครื่องแต่มา
พี่กูไก่บอกทำท่าด้วยว่าสั
ไม่ ทุกคนตอนนี้คืออาโล่อะไม่ได้ดูคลิปอย่าเพิ่งบันทึกหน้าจอนะ จะชวนว่าเราจะทำอะไร
ส่วนเขาเฮ็ดแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
ในว่านเขาจนสั่งเรียบร้อยแล้ว
ทำแบบมาลัยทำอะไรอย่างงี้เฉยๆหรอ
แม่น
แล้วจะทำอะไรวะกลัวจะทำอะไร
เอาผู้เบาเถอะแม่
ว้าวเธอก็คิดดีละ ความลับจะแตกไว้
อยากรู้ไหม
ฮะ
เข้า Shopee หาชุดคอสเพลย์
<laughs>
กะสีมากพูดแล้วเนาะ
เอ๊ะ
มีเซอร์ไพรส์นะหมายถึงว่าบ้านเนี่ยลูกมีเซอร์ไพรส์เหรอคะ หรอมีเซอร์ไพรส์เหรอ
แม่น
เซอร์ไพรส์จังไดอ่ะ หืม แล้วหนูกับว่าต้องเซอร์ไพรส์น้ำก็ได้คือบอกหนูก่อนหนูจะได้เฮ็ดน้ำแหม่เข้าใจปะ
สิหลอกป้อม
หนูไม่ทำความลับแตกคือหนูจะได้ร่วมด้วยเข้าใจไหมเอาสิเฮ็ดจังไดเอา
กูบ่รู้
บ่มีกูอยู่ในหันบ่เซอร์ไพรส์ด้วยจังได
บ่รู้พี่กูกลายเป็นผู้สั่ง
แล้วเสื้อผ้าแบบไหนกูรู้จัก
เออ
กะเฮ็ดของขวัญคือเฮ็ดให้มึงนั่นล่ะ
อ๋อแล้วก็ส่งมาบ้านเงี้ยเหรอ
เออ
แล้วถ้ากูก็ต้องเฮ็ดไว้เพิ่งสิบ่เฮ็ด
มึงสิเฮ็ดหยังมึงก็เฮ็ดไง
กู
มึงอยากเฮ็ดหยังมึงก็เฮ็ดนะ
กูสิเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
อือเฮ็ดหยัง
อยากใส่ชุดอันตัวอันนั้นน่ะใหญ่ๆเออ
มัดคอร์ด
แต่เศร้ามา
มันหมักตัวอีหยัง
จักบาท
บ่รู้ว่ะ
โอ้ยแพงอยู่เกิน
โอ้ยตัวอีหยังอ่ะหายากซะด้วยสิ
ตัวหยัง
บุลูตัวอีหยัง
เอ้าเดี๋ยว
<laughs> ก็ไม่รู้จักชื่อมันเป็นการ์ตูนอะไรอ่ะทุกคน
บ่แม่น มันมักตัวอีหยังโอ้ยหายากซะด้วยสิตัวอีหยังบ่ฮู้ว่ะเอ้าสรุปมันมักตัวอีหยัง
<laughs>
เอาผู้หนึ่งว่า5,000ผู้หนึ่งว่า2,000อ๋อแล้วแต่ร้านหรือเปล่า
เออ ฮะ
แล้วแต่ร้านหรือเปล่า
ก็หนูเป็นมัดขอนแล้วถือของขวัญพี่ๆมาให้ไง
ใช่
เออ
ไม่แต่มันก็รู้อยู่ดีว่าใครเพราะว่าเอ๊ะย่าหายไปไหนวะ
วันพีช
อ๋อมันชอบวันพีซเหรอ
มันมาการ์ตูน
เออ วันแล้ววันพีซอ่ะต้องไปเช่าที่ไหน
ไอ้หมวกฟางเหรอ
ฮะ
ที่มันใส่หมวกใช่ไหมเสื้อแดงกางเกงน้ำเงินใช่ไหม
วันพีซเหรอทุกคนเป็นตัวยังไงอ่ะ
เป็นคน
แล้วมันจะต้องไปเช่าที่ไหน
ใส่ ไม่รู้
พี่ๆช่วยหาข้อมูลให้หนูหน่อยสิแล้วส่งให้กันที่ไหนวะ <laughs> ไปหาเช่าที่ไหนอาโลเขาไม่เข้ามาดูหรอกตอนนี้อาโลไม่ได้ดู อาโลอยู่ร้านเหล้า
แม่ แม่แม่เพิ่นคือหูดีแถวว่าอาโลมักวันพีซ
กับพี่ๆ ฮะ รู้หนูแค่คิดชื่อไม่ออกเฉยๆแต่ให้หนูคิดทั้งคืนหนูคิดไม่ออกเพราะหนูไม่รู้จักอีตัวนี้เลยแต่หนูแค่รู้ว่าเป็นการ์ตูนอันนั้นอะเออแต่หนูไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
โจรสลัดปะ การ์ตูนที่เกี่ยวกับโจรสลัดอะ
ไม่รู้อะ
เอาไหมเดี๋ยวบอกพี่แนนให้อาจารย์เอาบ่ล่ะหนู
ฮะ
ให้พี่เขาหา
พี่แนนอีกแล้วเหรอสงสารพี่แนนนะ
นี่ยังก็ยากแต่โกติ พี่แนนรู้ร้านใช่พี่แนน
เอาเหรอ
ไม่หนูก็แค่ให้พี่แนนบอกชื่อร้านแล้วหนูก็หาเองก็ได้
เออเอาค่ะพี่กุ๊กไก่
ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็ให้พี่แกหาให้
เมื่อหาบันทึกหน้าจอไปลงดูหนูสิเซอร์ไพรส์ดิ
นี่แหละความลับแตกย้อนแม่แม่นี่ละ
<laughs> ให้หนูเฮ็ดก่อนแล้วจังเอาไปลง ให้หนูเฮ็ดก่อนเด้อเราจังเอาไปลงน้ำกลน แต่คือมันต้องหลังวันที่10เพราะว่าหนูกลับมาวันที่10 11ว่างบ่
ว่า
เขาว่าง11บ่
อืม
โอ้มันนี่คนไล่หลายเนาะคนเดียวคนมาเบิ่งกู200กว่าคน
ให้เขาจัดแล้วก่อนเขาก็จัดย้อนหลัง
กันแดด2หลอด290ค่ะ2หลอดเท่าไหร่ล่ะ
สองหลอดก็580ไง
เออ 500
มันบอก
เพราะว่ามันตอนนี้ไม่มีโปรนะ
ก็กล้าขึ้นฮอเจ้
เนี่ย
อัน เขาสิเฮ็ดจังไดวะ
บอกเรื่องอย่างตอนเนี้ยบอกกูก่อนนะ มาเอาไฟเบอร์มาสิกิน
บอเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ดอก
มันเป็นช่ออะไรพี่กุ๊กไก่ถึงจะอุ้มไม่ไหว
ซื้อก่อน
เป็นปีกนกเหรอ
ไม่จะต้อง
ให้วันพีซใส่ปีกนกเหรอ
แต่หัวมันก็หนักเลย ไม่แล้วหนูจะเอาเวลาไหนไปแต่งตัวเอาเพราะว่าก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
ฮะ
หล่ออโลลงข้างล่างหนู
โอ้ยเยอะแยะใส่ วัน เราก็ต้องหาที่ไปจัดงานนิดหน่อย
ก็สิว่าไปร้านอายอีก
เออก็ไปร้านพี่อีทใช่
นั่น
ที่บอกกันไว้ว่าจะไปร้านพี่อีทไง ไปร้านพี่อีท อ้าวแล้วอีตัวนั้นน่ะเขาเอาไปส่งหรือเราต้องแบกไปเอาแบกไปเองวะ
แบกไปใช่ไหม
แบกไปอีก
แบกไม่หนูต้องบอกก่อนว่าให้เขาเอามาส่งที่ไหน
หรอ
ถ้าหนูจะบอกให้เอาไปส่งร้านจะไปร้านพี่อีก็ให้เขาไปถามเขาว่าเขาไปส่งร้านพี่อีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่นี้ไม่งั้นก็แบกไปเอา
บอก
ถ้าแบกไปอารมณ์ก็สิเห็นอีกแหละ
เอาไว้ท้ายรถอ่ะมันบ่เปิด
เอาเราของขวัญหนูเดี๋ยวหนูสิให้หยังหนูบ่รู้แนวให้เด้อ
ถ้าอ๋อถ้ามีโบชแนลอยู่แมันบอ ผูกคอมือ
นี่แล้วเราเป็นของขวัญนะ
ใช่
เหมือนพี่ล่าไง
โอ๊ยแต่อาจารย์ตูนให้พงสุรสพิลาแล้วก็ยังให้ได้ดอก
เออ
ฉันก็ว่าขาดหลังอาจารย์ตุนปันไหน
ส่งวันที่10ตอนบ่ายเหรอคะตอนบ่ายพวกหนูยังไม่กลับบ้านนะพี่กุ๊กไก่ส่ง11ดีกว่า
หรือว่าเอาส่ง 11 ดี มึงบอกว่าวันที่10ไงกูก็เลยไปบอกเขาเจ้าวันที่10
10ก็กลับเผื่อกลับแบบไม่รู้ไงเออไม่รู้เวลาเลย
ข้าม
ยังไม่ได้จองตั๋ว
เดี๋ยวไปบอกพี่กุ๊กไก่ใหม่11ชัวร์สุดสรุป
เขาวางแผนกันในไลฟ์สดแบบนี้เลยเตะ
เออแม่น
ฮะเขาต้องวางแผนกันในไลฟ์สดแบบนี้เลยแมนบอ พรุ่งนี้ตื่น ตี 5:30พี่ยังต้องจองตั๋วทรมานชีวิตหนูขนาดนี้วะ
ไปก็ซัวสิคืนเนาะ
ขอแค่หนูได้นอนแค่นั้นแหละ
ป้ากูบอกว่าให้ไปนอนเลย <laughs> กวาดเทียนตรวจอยู่
มันกระคันแขวนะสู โอ้ยตื่นเต้นจังพนะ ก็เอางี้ อุ๊ย ได้แล้ว11ดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้แล้ว
อืม
ก็ไม่ต้องดื่มไง ก็ให้อาโลเป็นคนเมากับพี่อีทจบส่งตัวแทน
อ๋องดดื่ม
อาโลไม่แอบดูแน่นอนแค่พี่ๆอย่าบันทึกหน้าจอไปลง ให้แผนการเราสำเร็จลุล่วงก่อนแล้วเราค่อยลงนำก้นก็ได้เนาะ
ก็สิว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้เขาอีกแล้ว
โอ้ยทุกคนขาวันนี้ใครกดคูปองทันคือทันนะทุกคนนะ เพราะว่า TikTok ให้คูปองนะคะ อันนี้แก้วเปล่ากินไปแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้อง
ตื่นเช้า
ตื่นเช้า <laughs> งดบันทึกหน้าจอชั่วคราวนะพี่ๆทุกคน <laughs> สรุป 11 ใช่ค่ะเอา 11 ค่ะ ชัวร์กว่า กดคูปองทานขอบคุณค่ะ เก่งมาก
ตอนนี้ยังมีอยู่คูปอง
ปังไหมไหวตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะคูปองมีอยู่นะมันมีจำนวนจำกัดนะคะคูปอง TikTok จะให้ในจำนวนจำกัดคูปองอาจจะลดแบบ25 บาทหรือถ้าเป็น account ใหม่อาจจะได้ลดเป็น100ก็มีนะคะพี่ๆลองกดดูได้นะกดดูคูปองได้เลยนะคะ1กล่อง169 บาท3กล่อง450นะปกติแต่วันนี้ใครกดได้ราคาไหนกดคูปองทันก็คือทันกดเอาเลยเด้อ พูนสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอน3รสชาตินะคะแต่ว่า แต่ละรสชาติก็ไม่ได้มีความแตกต่างในเรื่องสรรพคุณแตกต่างแค่รสชาติซึ่งอร่อยแบบอร่อยมากๆอร่อยมากๆไม่ปวดบิด กินง่าย ไม่มีน้ำตาลน้ำตาล 0% ไม่อ้วน กินง่ายแบบง่ายสุดๆใครมีปัญหาเรื่องท้องอืดถ่ายยากนะคะหรือว่ากินจุกจิกระหว่างวันอยากจะเอาออก ก็กดตะกร้าได้เลยเพราะว่าตัวนี้กินลงไปแค่ไหนก็เอาออกหมดของมันของทอดก็เอาออกหมดนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของ เอาไขมันส่วนเกินออกด้วยเพราะมีตัวส่วนผสมของส้มแขกแล้วก็ปรับสมดุลในลำไส้นะคะมีตัวพรีไบโอติกด้วย น้องย่า รูปที่แถมมากับไฟเบอร์ถูกใจมากๆเลยสวยไหมก็คือมีวันนั้นน่าจะประมาณ30ออเดอร์นะที่ได้ไปได้รูปไปแล้วก็มีแค่30คนนั้นที่ได้รูปไปเท่านั้นนะคะตอนนี้มีโปรไหมคะมีโปรค่ะโปร3กล่อง450แล้วก็
ได้วันเดียว
TikTok ให้คูปองนะคะวันนี้ TikTok ให้คูปองถ้าใครกดได้ทันก็คือทันนะคะมีคูปองนะคะ คูปองลด25บาทลด30บาท50บาทแล้วแต่คนกดได้เพราะฉะนั้นใครกดทันก็คือทัน453กล่องเนี่ยเป็นโปรนะคะทุกคนแต่ถ้าบางคนได้425อะไรเงี้ยก็คือได้ในราคาที่ถูกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา3กล่องได้ไป15ซองกินได้ครึ่งเดือน กินแล้วจะงามคือแม่ค้าถูกต้องค่ะกดจ้ากินดีคักใช่ค่ะกินเลยทุกคนตัวนี้กินเท่าไหร่ก็ออกหมดตื่นเช้ามาโล่งท้องสบายท้องนะคะตื่นเช้ามาโล่งท้องสบายท้องถ่ายง่ายถ่ายคล่องไม่ปวดบิดแล้วก็หมดห่วงเลยในเรื่องของแบบจูดระหว่างวันถ่ายเป็นน้ำเด้อ ชอบมากค่ะรูปวันนี้เห็นไหมพี่ๆได้รูปกันไปเยอะมากเยอะอยู่
รูป
เนาะ
สรุปผู้ใดยับเอาเตารีดรีดเอา
<laughs> ได้รูปน่ารักมาก
ต้มก๋วยจั๊บพี่แพรรี่กินแล้วนะ
ปิ้น ใช
อร่อยมาก
่
หนูลืมใส่หมูยอ <laughs> เส้นคือแบบนุ่มมาก
คืออยากนอนแต่เว้นนะวะ
โอ้กูกะหาวกูว่ากูตื่นก่อนมึง
เขาเล่นเส้นเหล่า ถ่ายรูปไปไหนไปเอากล้องสุดท้ายกูเนี่ยถ่ายกับไฟให้ที่มันงาม ติดไฟเบอร์ไฟอย่างก็ว่าไป
บัตรอันนั้น กล้องทางร้านทำไม
อืม โอเค
สวยปะ
แจกกูบอก
ต่อผมร้านไหนที่ตะวันนาเอมี่ค่ะเอมี่ต่อผมตะวันนา เอะร้านเอมี่ต่อผมตะวันนา ร้านเอมี่ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเนาะ
อืม เออ
แป้งกูขออีกรอบนึง ร้านเอมี่ต่อผมตะวันนา
โอเค
ซ้ายลมบีบี
ว่ารอบแรกมันสวยแล้ว
ใช่พี่ที่แกทำตาเล็กๆไหม หมายถึงใครคะ
เจ้าของร้านบ่
คนไหนวะพี่แพรรี่
ย่าขอบตาช่ำหมดเลย ดำหมดเลย
เพราะยังวะ
บ่ใครได้นอน
คลินิกเข้าด่วนค่ะ
เติมฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะ
ใช่ค่ะขอสปอนเซอร์ค่ะ
โอ้วันที่11 12ต้องไปด็อกเตอร์พีคลินิกแล้วค่ะ
อันนี้นะ
ด็อกเตอร์พีคลินิกต้องเข้าแล้วค่ะ
เอาโอไฟเบอร์ สิเอาไป ลงช่องสำรอง
ได้ยินซื้อดอกเตอร์พี่ย่ามใด
<laughs> หลอนพี่หน่อยมาก <laughs> พี่อะไรนะที่แกตาน้อยๆมีผมสีแดงใน TikTok
ผู้ใดเนาะ
ผมสีแดงๆในติ๊ก